俺の姿を見たやつはみんな死ぬぜ。
あれが。
เนี่ยถ้าคุณติดคุกอะ และภาษาคุกคุณไม่รู้อะ และถ้ามีคนมาบอกคุณว่า ขอเซ็ตหย่อสูตรต่อสูตรพอซีหม้อสองห่อใส่ไข่อะ คุณจะเข้าใจหรือไม่เขาจ้องจะเล่นคุณ
敵。
いいんだよ。